สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol นะคะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งแล้วค่ะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 พฤศจิกายนถึง 21 ธันวาคมนะคะ แล้วถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนแม่หมอสามารถกระทำได้โดยใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน QR Code ได้เลยค่ะ แม่หมอได้เปิดไพ่ทำนายดวงชะตาประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้เราคือ 5 ใบด้านบน มีผลตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 20 มกราคมค่ะ ส่วนไพ่ด้านล่างคือไพ่ Clarify ของไพ่แต่ละใบด้านบนนะคะ และถ้าเรื่องราวที่แม่หมอกำลังจะพูดต่อไปนี้ ไม่ใช่ความรู้สึกนึกคิดของคุณที่มีต่อคนรักก็จะเป็น ความรู้สึกนึกคิดของคนรักที่มีต่อคุณนั่นเองสลับกันได้นะคะ ทุกๆใบเลยนะคะ ไพ่2ใบนี้คือไพ่ประจำตัวของชาวพิจิก 2 ใบนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในอนาคตหรือว่า 1 สัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ main energy นะคะ ตอนนี้ ชาวธนูนะคะ คิดถึงเรื่องการแต่งงานแหละ คิดถึงเรื่องการแต่งงานกับใคร นะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าเป็นความรัก ที่แบบไม่ใช่รักนอกสมรสนะคะ เป็นคู่รักธรรมดาเนี่ย คุณอยากแต่งงานกับคนที่คุณได้เทไปแล้ว หรือว่าคุณถูกเทไปแล้วนะคะ แต่ว่ากรณีที่เป็น รักนอกสมรสเนี่ย คือคุณรู้สึกว่าคุณน่ะได้ รู้สึกว่าความมั่นคงในความรักกับคนที่คุณแต่งงานอยู่เนี่ยค่อนข้างมั่นคงนะคะ แล้วคุณก็ จะเลือกเทอีกคนหนึ่งไป ซึ่งคนนั้นเนี่ยคุณก็รักเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้จักรวาลเนี่ยออกมา ปลุกคุณนะคะ บอกว่าคุณน่ะไม่ใช่ผู้วิเศษนะคะ หรืออะไรเลย คุณเป็นแค่นักมายากล บางคนเหมือนพยายามจะสร้างโลก2ใบนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือมันไม่มี คำโกหกอะไรที่จะเป็นความลับได้ตลอดไปหรอกนะคะ ก็คือนั่นแหละ ก็คือคุณไม่ใช่ผู้วิเศษนะ ก็ระวังนะคะ ความลับจะเปิดเผยนะคะ ในเรื่องโดยเฉพาะเรื่องความรักที่เป็นความลับนะ ทีนี้เรื่องความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ก็คือ อาจจะมีการหึงหวงกันนะคะ จนทำให้คนที่หึงหวงเนี่ยเกิดอาการเครียดนอนไม่หลับนะคะ แต่ว่าก็ นอนไม่หลับอาจจะถึงขั้นซึมเศร้าได้นะ แต่ว่าคนคนนั้นก็มีความพยายามอยู่นะ ไม่คุณก็เขานี่แหละที่พยายามจะต่อสู้กับปีศาจในใจตัวเองนะคะ เรื่องหึงหวง ความรักหรือว่าคนรักเนี่ยก็เรื่องนึงนะคะ อีกเรื่องนึงก็คือการหวงเงินหรือหวงทรัพย์สินเนี่ยก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งได้นะคะ ที่ทำให้ อาจจะเป็นปัญหาในความสัมพันธ์นี้นะคะ ส่วนกรณีที่3ก็คือ หวงศักดิ์ศรีมากเกินไปเนาะ ก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ Knight of Cups Reverse เนี่ยออกมาบอกว่า คือดูเหมือนว่าคุณจะยังไม่พร้อมนะคะ ที่จะเอาความรักดีๆไปให้คู่รักของคุณนะ แล้วคุณเองก็ไม่อยากให้คู่รักของคุณจะต้องรอคุณด้วยนะ เพราะคุณรู้ว่าคุณไม่พร้อมอะ แล้วก็ main energy ของคุณก็คือ ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ คนที่มีรักนอกสมรสอะเหมือนบ้านแตกบ้านไหม้นะคะ บ้านร้อน ส่วนคนที่ไม่ใช่มีรักนอกสมรสก็คือผู้ใหญ่นะคะ บ้านใดบ้านหนึ่งไม่เห็นด้วยความสัมพันธ์นี้เนาะ สรุปว่า สัปดาห์นี้นะจะเกี่ยวข้องกับคนที่คุณมีความรู้สึกพิเศษมากๆ เหมือนว่าเขาจะเป็นเนื้อคู่กับคุณนะคะ คิดถึงเรื่องการแต่งงานนะคะ หรือว่าจะเป็น รักนอกสมรสนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้บ้านไหม้มีอาการเครียดซึมเศร้า แล้วก็ให้ระวังความรักจะเปิดเผยนะคะ หรือใครที่สร้างโลกสองใบอยู่เนาะ แล้วก็ สรุปว่า energy ของ ไพ่สัปดาห์นี้เนาะไม่ค่อยดีนะคะ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่าอีกสำรับหนึ่งนะคะ แม่หมอจะดูว่าตอนนี้คุณและเขานะคะ มีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะ ขอจักรวาลค่ะ ช่วยบอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูนะคะ และคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพ5ใบค่ะ ขออภัยนะคะ เสียงวันนี้ จะอุอีอุอีนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือว่าอันนี้ก็ให้เป็นของชาวธนู แล้วกันนะคะ นี่เป็นของคู่รักชาวธนู ถ้าไม่ตรงคุณสลับกันเองได้เลยนะคะ ตอนนี้ชาวธนูนะ คุณอาจจะส่องเขาอยู่นะคะ ทางโซเชียลมีเดียนะคะ แล้วคุณก็ให้ระวังการเป็นไข้ตัวร้อนด้วยนะคะ เพราะหัวร้อนเกิน โมโหหนักนะคะ แล้วก็ส่วนคู่รักของคุณนะ ก็คือเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ แล้วอย่างที่บอกว่าเขาไม่รอคุณแล้ว ด้วยอย่างที่คุณอยากจะให้เป็นก็คือเขาไม่รอคุณแล้วนะคะ ตอนนี้คือความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนก็คือว่า ต่างคนต่างรู้สึกว่าคุณน่ะ หักหลังกันและกัน แต่เรื่องจริงก็คือ ต่างคนก็ต่างปักหลังตัวเองก็คือว่าใจอ่ะไม่อยากรอแล้ว อยากจะไปจากความสัมพันธ์นี้ อยากจะ move on แต่ว่า เป็นตัวเองที่ปักตัวเองไว้ตรงนี้นะคะ คือสรุปว่าเลิกกันได้ไม่นานอ่ะ เดี๋ยวก็กลับไปคืนดีกันอยู่ดีนะคะ คุณสองคนเนี่ย เดี๋ยวแม่หมอนะคะจะ ขอคำแนะนำนะคะ Universe ค่ะ ช่วยคำแนะนำแก่ชาวธนูและคู่รัก1ใบค่ะ คือว่า พอถึงจุดหนึ่งนะ ซึ่งถึง จะบอกว่าเป็นถึงจุดนี้หรือยังก็ไม่ทราบได้นะคะ จะเป็นจุดที่คุณจะเริ่มเหมือนแบบ awake อะ ก็คือมีอาการตื่นรู้หรือว่าตาสว่างนะคะ ก็จะเป็นจุด ที่คุณอาจจะทนไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้นะ มันจะต้องมีการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ พัฒนานะคะ พัฒนาความรู้สึก พัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปนะคะ คุณเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ใช่เป็นรักนอกสมรสน่ะ คือมันจะต้องใช้เวลานะ ให้คุณมีการพัฒนาจิตวิญญาณนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า จิตวิญญาณระดับจิตวิญญาณของคุณนั้น มีระดับที่เท่ากันกับคนรักของคุณ คือคนใดคนหนึ่งเนี่ยจะต้องมีการแบบ ปรับปรุงตอนนี้จะเป็นช่วงเหมือนแบบเริ่มต้นพรวนเขาเรียกว่าเตรียมดินนะคะ เพื่อที่จะเพาะปลูกอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับชาวธนูเนี่ยแม่หมอคิดว่าหนทางอีกไกลการที่คุณจะต้อง เรียนรู้นะคะ จากคนรักของคุณแล้วก็เจริญเติบโตขึ้นนะคะ ส่วนคนที่ มีรัก นอกสมรสเนาะก็ให้ระวังไว้เช่นเดียวกัน ถ้าสมมุติว่ามันดูแล้วเนี่ยจะทำให้คุณแบบจะต้องผิดศีลแล้วก็ทำร้ายคนที่คุณรักเนี่ย คุณอาจจะจำเป็นจะต้องดู เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเหมือนแบบคุณเพิ่งจะ เริ่มจะ ชอบกันหรือรักกันใหม่ๆเนาะ เป็นช่วงเตรียมดินเพื่อการเพาะปลูกอะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิดคุณเริ่มปลูกมันเมื่อไหร่เนี่ย น่ากลัวว่ามันจะหยุดยั้งความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เนาะ ก็ถ้าใครเนี่ย มีรักนอกสมรสนะคะ หรือว่าเป็นแค่เพียงการชอบกันอยู่เนี่ย คือยังไงคุณก็เอาให้มันมั่นใจแล้วก็ให้แน่ชัดกับความสัมพันธ์ กับคนที่คุณสมรสอยู่ก่อนนะคะ เพราะว่าคบซ้อนหรือว่าสร้างโลกสองใบเนี่ย มันไม่มีความลับในโลกหรอกเนาะ แล้วก็มันก็จะทำร้ายกันและกัน แล้วก็หลายครอบครัวเกินไปเนาะ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดแบบ ยังไงแล้วเนี่ย ถ้าตัดไฟแต่ต้นลม ถ้าคุณมั่นใจนะคะว่าคนไหนที่ใช่แล้วเนี่ยก็พยายามนะคะ หาทางออกที่ จะทำร้าย จะบอกว่าอะไรดีอะ สรุปว่าแม่หมอจะบอกว่าให้คุณสำรวจใจตัวเองดีกว่านะคะ แล้วก็ จะทำอะไรก็ทำให้ชัดนะคะ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะเลือกใครเนี่ย ก็คือ มันคงจะไม่มีใครไปเชียร์หรือว่าไม่มีใครไปดลใจคุณได้เนอะคุณต้องแบบชั่งน้ำหนักเอาเองว่าใครที่ทำให้ คุณเนี่ยเป็นตัวของตัวเองแล้วก็มีความสุขมากที่สุดเนาะแล้วก็การที่ คุณเลือก ไม่ว่าจะเลือกใครเนี่ยนะคะมันก็อาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นกรรมที่สร้างกันมาบางทีแบบเราไม่อยากจะเลือกคนนี้หรอกแต่ว่ามันห้ามใจตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าบางคนก็มีเหมือนแบบมันเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งๆที่คนผ่านเข้ามาเนี่ยแล้วก็ผ่านออกไปจากชีวิตนะคะแบบนั้นก็มีเพราะฉะนั้นคุณเองอ่ะคุณจะต้องแบบ ดูให้ดีนะคะว่าการที่คุณเนี่ย มีรักนอกสมรสเนี่ยมันเกิดเพราะว่าอะไรกันแน่นะคะก็แม่หมอไม่อยากให้คุณแบบจะต้องมาเสียใจทีหลังนะคะในการที่คุณจะทำร้ายคนรักของคุณเพื่อที่สุดท้ายแล้วเนี่ย อีกคนนึงเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ทำร้ายคุณก็ได้เนาะคือคุณจะต้อง ถามใจตัวเองดีๆว่าคุณเข้าใจความรู้สึกของ คุณที่มีต่อคนรักแต่ละคนยังไงนะคะประมาณนี้แล้วกันค่อนข้างยาวนะของสำหรับชาวธนู ก็เป็นว่าแม่หมอเนี่ยฝากคลิปรายปีของชาวธนูด้วยนะคะอยู่ใน playlist แล้วนะคะถ้าใครยังไม่ดูรบกวนตามไปดูด้วยนะคะแล้วถ้าท่านใดชอบการทำนายของแม่หมอนะคะรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะวันนี้แม่หมอลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ